ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปวอล์มาร์ทกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปหาตู้ ATM เพื่อที่จะกดตังค์จากบัญชีของเมืองไทย เพราะว่า คือเราจะต้องเอาเงินไปจ่ายค่าบ้านกัน แล้วคือเงินตอนเนี้ยคือมันไม่พอ คือเช็ค มันก็ยังเอาออกมาไม่ได้ใช่ป่ะ แต่ว่าคือค่าบ้านเราต้องจ่ายวันนี้แล้วไง ก็เลยแบบยุ่งมาก ค่ะมึงจะเปิดทำไมเนี่ย
ทำไมไม่จ่าย นางก็บอกอ้าว
ไม่ใช่รถตำรวจเลยนะดนตรี
เรา ต้องจ่าย
ประมาณนี้ กลัวนะค่ะกลับแม่งถ้าแม่งมืดแล้วแบบ โดนฉุดกันไป ลักพาตัวไปเม็กซิโกเลยอะไรอย่างเงี้ย อะไรอ่ะ ถังขยะอะไรไม่รู้ แยกขยะ เห็นแล้วนึกถึงตอนเด็กๆนะที่แบบ ที่มันจะแบบแยกขยะใหม่ๆ
ว่า
อะไรวะกองพูดอะไรวะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกก็เขาไม่มีอะไรนี่หว่า เปล่าหรอก
เดี๋ยวเราไปคุยกับพวกนี้ดีกว่า Hello ไม่แอบอะคนนี้เขาเป็นธรรมชาติตลอดเวย <laughs> มือนี่จะต้องอยู่จุดนั้น
เอ็มปี้ตอรปี้
อะไรนะ
เอ็มปี้ตอรปี้โอ้
เฮมปี้เทอราปี <laughs> สวยค่ะ <laughs> นี่คือถ้าเดินแบบว่าปกติคือไม่ได้แอปเลย ธรรมชาติ <laughs> นี่คือธรรมชาติของภูมิ
อย่านะอย่าถ่ายฉันนะ
อย่าถ่ายนะเขากลัวกล้อง
อย่าถ่ายฉันสิ
พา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 ราเซ สวยอ่ะ
ชอบบ้านแบบนี้มากเลยอ่ะ
นี่เหรอ นี่บ้านใช่ไหม
สวยอ่ะ
<laughs> บ้านสวยก็ต้องคู่กับคนสวยใช่ไหมคะ กำลังจะมืดแล้วนะจุดนี้
มอทูรีมอทอรี
ทำไมแม่งมืดมืด ในกล้องอะ
เซาท์ลาโค เซาท์ดาโคตา
เซาดาโคตา ลา
เซาท์ดาโคตา
ลาโคตา ตอนอยู่ที่นี่เราจะต้องพูดสองภาษากันใช่ไหม
เราเดินมาจากเวสซาโจล่ามาเซาท์
เวสลาโฮล่า เขาเรียกแบบสเปนนะคะ Spanish
ห้ามอีกหนึ่งไฟแดง
Hola <laughs> อะไรนะ
อะไรนะวอลใหม่หนึ่งไฟแดงเหรอ กูกลับดีกว่าไหม
บอกแล้วให้ไปนู่นไม่เชื่อ
กูมีความรู้สึกว่าถ้าวอลใหม่หนึ่งไฟแดงนี่กูกลับดีกว่าไหม ไกลไปนะ เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้หรอ มึงเอาให้ชัวร์นะ
เออ นี่ถึงแล้ว
แม่งไม่ใช่เดินไปแล้วแม่งไม่ใช่วอลมาร์ท
ถึงแล้วเว้ย
กูเตะจากประเทศเลย
ถึงแล้ ว อยู่ตรงนี้แหละ
ชัวร์
Sure ไม่ขอบตาแม่งโคตรดำเลยว่ะ อีห่า ดูหน้าตัวเองสิ ดูดีแค่ไหน <laughs> เออ โอเคงั้นแค่นี้ก่อนละกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เย็นนี้มีปาร์ตี้ไปปาร์ตี้กัน